มาแล้วอ๋อคือขึ้นกับทะเบียนราษฎร์เลย
ใช่ค่ะ
มีรูปด้วยนะคะ
มีรูปด้วยค่ะ
มีรูปไฮโซ
เร็วไหมคะเร็วไหมคะ
ฐานจากทะเบียนราษฎร์ก็คือขึ้นเลยแล้วมันจะดูรู้ได้ไงว่าผมมีสิทธิ์อะไรบ้างครับ
ใช่ อันนี้หลังจากที่ลงทะเบียนแล้วเราจะไปตรวจสอบสิทธิ์
อ๋อ
ค่ะ เราต้องลงทะเบียนให้เรียบร้อยก่อนที่สำคัญนะคะเบอร์โทรและที่อยู่เนี่ยเพื่อเราส่งยาทางไปรษณีย์หรือว่าในการติดต่อเลื่อนนัด
ครับ ครับ อะไรอย่างนี้เราเปลี่ยนอะไรได้บ้างไหมเอ่ย
คือเราจะเปลี่ยนได้ค่ะที่อยู่ปัจจุบันอาชีพอันนี้ที่เราต้องกรอกเพิ่ม
อ๋อกรุงเทพครับ สมรสครับสมรสแล้ว ชื่อคู่สมรส อีโหดครับ
เอาของจริงนะคะ
พรชิตาณสงขลาครับ เอ๊ะมันเป็นเคล็ดไหมฮะพี่วันถ้าใส่ข้อมูลไว้ก่อนมันไม่ต้องมาได้ใช่ไหมแค่ใส่ข้อมูลไว้เฉยๆใช่ไหม
ถ้าไม่มาก็ยังใช้สิทธิ์ไม่ได้นะคะ
อ๋อดีฮะดีฮะไม่อยากมาครับ ไม่ถึง5 นาทีเสร็จแล้ว
ใช่ค่ะ
สะดวกจังเลยแต่ถ้ามิกถามเล่นๆสมัยก่อน นานขนาดไหนฮะ
โอ้โหนานมากเลยค่ะต้องตรวจสอบสิทธิ์สแกนลายนิ้วมือ
ส่งไปทาง
สคส
ตรวจสอบสิทธิ์อีกว่ากว่าจะได้แล้วส่งกลับมาหาเราอีกแต่ตอนนี้ทุกอย่าง
ตรวจสอบสิทธิ์ ใช่ค่ะ
ออนไลน์หมดแล้ว
ใช่ค่ะ
ไม่ถึง3 นาทีจริงๆนะครับเมื่อกี้รู้เลยว่าผมได้สิทธิ์อะไรบ้าง
ใช่ค่ะ
อื
ดีจังเลยครับ
แต่ถ้าสมมุติใครไม่มาที่นี่นะคะสามารถทำผ่านรามาแอปได้ค่ะ
ครับ ก็ ทำผ่านรามาแอปหรือโทรมาเช็คได้ไหมฮะ
โทรมาเช็คได้ค่ะการที่จะรับรองสิทธิ์ได้คนไข้ต้องมายืนยันนะคะ
อ๋อโอเคคือเช็คคร่าวๆก่อนได้แต่สามารถทำเองก็ได้ผ่านรามาแอป
ค่ะ ค่ะได้ คือลงทะเบียนได้
ค่ะ
HN มาแล้วเอา HN นั้นนะ
มาโชว์ที่นี่เพราะจริงๆแล้ว
มาโชว์ที่นี่โดยนำบัตรประชาชนมา
ที่นี่ก็เช็คสิทธิ์ได้เพียงไม่เกิน2 นาทีอะไรหนึ่งโอ๊ย
โรงพยาบาล
โอ๊ยเสร็จแล้วเหรอครับแค่นี้เองไม่ถึง 3 นาที
เสร็จแล้วค่ะ
แป๊บเดียวเองค่ะพี่มิก
นี่เสร็จแล้วเรียบร้อยครับ อ๋อแล้วต่อจากนี้ถ้าเกิด ถ้าเกิดสมมุติว่าผมป่วย
ค่ะ
ผมก็แค่ถือใบนี้ใบเดียวมา
ไปที่หน่วยตรวจได้เลยค่ะ
ไปที่หน่วยตรวจได้เลย
ถ้ากรณีจะสะดวกคือใช้เลขนี้โทรมาตามเบอร์ของโรงพยาบาล
ครับ
ค่ะแล้วก็นัดตามที่คุณมิกเป็นนะคะ
อ๋อ
ว่าป่วยอะไรเป็นอะไรสอบถามได้แล้วก็สามารถนัดก่อนถึงเวลานัดคุณมิกก็มาแผนกนั้นได้เลยค่ะ
ก็เหมือนที่ตอนนั้นเรา สมัครไปในรามาแอปก็คือทีนี้มิกมีเลขนี้
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่
แล้วมิกใส่ได้เลย
ใช่ค่ะนัดทางรามาแอปเลยก็ได้
ใช่ค่ะ
ต้องมาต่อแถวที่นี่
เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
เอง
ใช่ค่ะ
เป็นช่องทางหนึ่งที่จะทำให้คนไข้สะดวก
โอ้ย สะดวกแล้วไม่ต้องเสียเวลามารอ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ดีจังเลยครับ ตาดามีกับเขาแล้ว
ใช่เมื่อกี้นี้คุณมีทำบัตรใช้สิทธิข้าราชการลองไปเช็คกันดูเลยได้ไหมคะ
อ๋อเพราะมิกเป็นข้าราชการมิกสามารถเช็คได้ใช่ไหมครับ
ใช่ ได้เลยค่ะ
อ้าวไปสิครับผม
ใช่ ค่ะเชิญเลยค่ะ
เชิญค่ะ
เครื่องนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มิกเพียงแค่หยิบบัตรเบ่งของผมออกมา
ใช่
แล้วก็
แตะตรงที่เครื่องสแกนนี้ได้เลยค่ะ
สแกนได้เลยค่ะ
ภูมิใจบัตรนี้มาก
ค่ะ
นี่ครับผมก็ตื้นเลยนะครับ
ค่ะนี่ไงคะ
สิทธิข้าราช
ขึ้น
ใช
การ
เลยค่
่
อย่างนี้แปลว่ามิกก็มีสิทธิ์เลยใช่ไหมครับ
ะ
ใช่ค่ะ
พี่วันครับจริงๆแล้วระบบสิทธิ์ทั้งหมดมันมีกี่แบบอะครับ
มีหลายแบบค่ะอย่างสิทธิข้าราชการสิทธิประกันสังคมสิทธิประกันสุขภาพสิทธิประกันสังคมส่งต่อคือเป็นสถานพยาบาลที่โรงพยาบาลอื่นส่งต่อมารักษา
ครับ ครับ
Ramathibodi
ครับ
ค่ะตรงนี้เราก็รองรับทั้งหมดเลยนะคะแต่ก่อนที่จะมาเนี่ยทุกคนจะต้องมีหนังสือส่งต่อจากโรงพยาบาลต้นสังกัดมาก่อนก่อนที่จะมารักษาที่รามา
ก็ อ๋อ อ๋อแล้วคือรามาก็ทำการรักษาให้ตราบใดที่มีเอกสารส่งต่อมา
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อสิทธิ์ทั้งหมดเนี่ย แผนกเวชระเบียนเป็นคนดูแลหรือไม่ใช่ครับ
เวชระเบียนจะดูแลในเรื่องของสิทธิข้าราชการ
ครับ
ของกรมบัญชีกลาง
ครับ
กกต.
ครับ
กสทช.เมืองพัทยาค่ะค่ะ
ครับ นี่คือ
ที่เรารับผิดชอบอยู่ค่ะ
เกี่ยวกับสิทธิ์
สิทธิ์
แต่เวชระเบียนคือดูแลการลงทะเบียนทั้งหมดอยู่ดี
ใช่ค่ะ
อ๋อเฉพาะแค่เรื่องสิทธิ์ที่เวชระเบียนจะดูแลแค่ตรงนั้นแต่ที่
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เหลือคือจะเป็นอีกแผนก
จะเป็นของงานบริหารการรักษาพยาบาลหน่วยสิทธิประโยชน์ค่ะ
อ๋อครับผม ครับแต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม
ค่ะ
สุดท้ายแล้วเมื่อใครก็ตามที่มาลงทะเบียนเป็นผู้ป่วยของโรงพยาบาล Ramathibodi ก็คือต้องลงที่เวชระเบียน
ค่ะ เวชระเบียนค่ะ
เท่านั้น
ใช่ค่ะ
ถ้าพี่มิกมีรามาแอปนะคะก็ไม่ต้องมาเช็คที่ตู้ค่ะสามารถเช็คผ่านรามาแอปได้เลยค่ะ
ครับ
รามาแอปมีเมนูต่างๆ ที่ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายให้คุณตามนี้เลยนะคะ เช็คประวัติของคุณที่นี่ แจ้งเตือนทุกความเคลื่อนไหวทันที ดูแลจัดการนัดหมายของคุณ ตรวจสอบสถานะหมายเลขบริการ ทำประวัติผู้ป่วยใหม่ ขอทำนัดหมายใหม่ ส่งเอกสารรับรองสิทธิ์ล่วงหน้า ปฏิทินแสดงนัดหมาย ตรวจสอบค่าบริการและชำระเงิน แผนที่จุดบริการ คุยกับน้องรสา เคล็ดลับสุขภาพ รู้จักรามา แนะนำติชมได้ที่นี่ เรียนรู้รามาแอป ร่วมบริจาคกับมูลนิธิ Ramathibodi
อ๋อสำหรับทุกๆสิทธิ์เลย
ใช่ค่ะ
ใช่
สามารถเช็คผ่านรามาแอปก็ได้
ใช่ค่ะ
ใช่
อ๋อดีสะดวกมากจังเลยนะไม่ต้องมาถึงที่นี่เราก็รู้สิทธิ์ของเราก่อนเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
สุดท้ายนี้ครับอยากให้พี่วันฝากหน่อยครับว่าความสะดวกสบายที่เวชระเบียนของโรงพยาบาล Ramathibodi เตรียมไว้ให้สำหรับผู้ป่วยใหม่ผู้ป่วยเก่าและต้องเตรียมอะไรมาบ้างในการที่จะมาลงทะเบียน
ค่ะ เพื่อความสะดวกสบายและก็ง่ายที่เราจะรองรับบริการกับประชาชนนะคะ ต้องการให้คนไข้เนี่ยนำบัตร ประชาชนหรือทะเบียนบ้านหรือใบสูติบัตรแล้วแต่กรณีนะคะสามารถนำมาแล้วมาขึ้นทะเบียนได้เลยค่ะเพราะเรายินดีรับบริการทุกคนค่ะ
อ๋อ ซึ่งจริงๆแล้วอย่างที่ผมทำไปเมื่อกี้ก็ไม่ถึง3นาทีก็เสร็จ
ค่ะ
คือสะดวกสบายไม่เหมือนสมัยก่อนแล้ว
ค่ะ
โอ้สะดวกเนอะ
แป๊บเดียวเองค่ะ
แป๊บเดียวหรือถ้าเกิดว่าเราไม่มาเองที่นี่เราก็สามารถลงทะเบียนได้ทั้งเว็บไซต์
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็
ใช่ไหมครับแล้วก็ทาง
รามาแอป
รามาแอป
รามาแอปด้วย
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งขึ้นอยู่ข้างล่างนี้แล้วนะครับเผื่อใครสนใจยังไงก็ตามวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆสำหรับข้อมูลเกี่ยวกับเวชระเบียนของโรงพยาบาล Ramathibodi ขอบคุณพี่วันนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณน้องตุ๊กแจมด้วยนะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับอย่าลืมติดตามให้ได้นะครับว่าครั้งหน้านิกจะพาไปดูความว้าวของแผนกไหนในโรงพยาบาล Ramathibodi กับรายการ Get Ready เช็คให้ชัวร์เตรียมตัวก่อนมาวันนี้เราทั้งหมดลาไปก่อนสวัสดีคร
สัวัสดีค่
บ
สวัสดีค่ะ
ะ
Get ready to go.